จารย์พูดถึงเรื่องการให้อภัยสะดุ้งเลยค่ะต้องมาที่ศาลาเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวโยมแล้วก็เพื่อนรุ่นน้องอีกคนหนึ่งนะคะก็คือสองคนเราสองคนถูกเบียดเบียนนะคะทีนี้ก็
อืม อ่า อืม
ด้วยความที่ศึกษา Buddhawajana มาก็เลยโยมรู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่โยมให้อภัยคนได้
อ่า
<laughs> แต่น้องอีก
อยู่มาหลายปีเพิ่งรู้สึกว่าให้อภัยคนได้นะ
หลายปี <laughs> ใช่ค่ะยากเหมือนกันค่ะยากเหมือนกัน
ยากยากบางทีนึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าชีวิตเราเคยให้อภัยใคร
ยากที่ ใช่ค่ะ
นะ
ยาก
แต่ไม่ให้อภัยเนี่ยเยอะ
ใช่ค่ะเยอะมากแล้วก็เป็นคนอาฆาตด้วยแต่ว่าครั้งนี้ให้อภัยได้แต่เป็นห่วงน้องคนหนึ่งก็คือเขาไม่ได้ศึกษา
เออ อืม
Buddhawajana
อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ยความอาฆาตพยาบาทของเขาเนี่ยถึงขั้นแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับปวดหัวทีนี้โยมก็ให้ธรรมะเขาไปว่า
อืม อ่าฮะ
คือสัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมนะการให้อภัยเพื่อตัวเราเองแต่อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นักทีนี้นะเนื่องจากว่าใจของคนที่มีความเครียดแค้นเนี่ย
ใช่ อืม อืม
มันจะคอยนึกตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่ไอ้คนที่กระทำเนี่ยมันจะได้รับผลกรรม
นี่แหละเรียกว่าโอลัมภาคิยสังโยชน์
ใช่
พยาบาทสังโยชน์ไงเห็นไหม มันเป็นของมีกำลังแก่ปุถุชนอันปุถุชนละไม่ได้ดังนั้นโยมจะให้ปุถุชนละพยาบาทเนี่ยไม่ยอม
ค่ะ
นะ
ยากมากๆโยมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันก็เลยถือโอกาสว่าอยากให้พระอาจารย์ลองให้ความรู้โยมจะเอาคลิปตัวนี้ไปให้น้องก็ดูว่าโอเคพระอาจารย์พูดแบบนี้นะคือพระอาจารย์พูดน่าจะมีน้ำหนักกว่าโยมพูดอะค่ะว่าเราจะยังไงดีกับเขา
คือจริงๆแล้วพระศาสดาเนี่ย ต้องการให้เราเนี่ยไม่ทำลายประโยชน์ตน เพราะการพยาบาทการเบียดเบียนเนี่ยคุณกำลังพาตนเข้าจมอยู่ในนรกแล้ว เพราะเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดอกุศลที่เธอคิดน่ะมันคือภพ มันคือกรรม เพราะเขายังไม่เข้าใจในเรื่องภพเรื่องกรรมอย่างถูกต้องและแตกฉาน แล้วก็เชื่อมั่นอย่างแน่นแฟ้น นั้น ถ้าคนเนี่ยเชื่อจริงๆว่า คิด อกุศลจึกเดียวเนี่ยไปนรกเนี่ยใครจะกล้าคิดเนี่ย เหมือนโยมแตะปลั๊กไฟดูดตายเนี่ยใครกล้าแหย่เข้าไปบ้างอะ ไม่มีใครกล้าแหย่มันอยู่มันสบายไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับมันเลยใช่ไหมสายฟงสายไฟไม่มีใครกล้าเพราะรู้ว่าแตะตายใช่ไหม รู้ว่าแตะคือนรกใครจะกล้าคิดไม่ดีอกุศล พระองค์จึงบอกคนคิดอกุศลเนี่ยเขากำลังทำลายประโยชน์ตน นะ มันไม่ใช่ใครอื่นเลยเขาอะได้ก่อนเลย คนที่โยมพยาบาทอยู่เนี่ย เขายังคิดกุศลอยู่เลย เขายังไม่ไปนรกแต่โยมเนี่ยเครียดกับเขาเนี่ยทุกวันทุกวัน โยมกำลังไปนรกนะ และขณะที่โยมเนี่ยผูกจิตติดกับอารมณ์เหล่านั้นเนี่ยอะไรเกิดขึ้น อนุสัยความเคยชิน นะ <coughs> อนุสัยสังโยชน์ นะ เกิดขึ้นแล้ว มันจะเกิดความเคยชินกับอกุศล และเวลาตายมันจะคิดกุศลหรืออกุศล นะ
อกุศล
ใช่ไหม นั่นก็คือ สิ่งนี้มันจะสะสมไปเป็นอกุศลมูล พระองค์จะบอกอกุศลมูลที่เขายังตัดไม่ขาด จะทำให้เขาไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญ คำว่าไปทางเสื่อมคืออบายทุกขติวินิบาตการไปสู่ที่ต่ำที่เสื่อมนะการจมลงการถูกทรมานอย่างนี้ นะ
เขาบอกเขาไม่ทำไมเขาไม่ทำผิดอะไรเลยทำไมต้องมาถูกเบียดเบียนโดยที่เขาไม่ได้มีความผิดน้องน้องคนนั้นเขาพูดนะคะก็เป็นกรรมอะไรของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขารู้ได้ยังไงเขาไม่ทำผิดอะไรเลย เขามองแค่100 ปีเหรอ ใช่ไหม ชาติโน้นน่ะ นั้นใครมองแค่นี้ก็น้อยไป มันต้องทั้งหมด ใครโยนไปอดีตอย่างเดียวพระเจ้าก็บอกผิดอีกเหมือนกัน เพราะกรรมในปัจจุบันก็มี ใช่ไหม นั้นโยมมองแค่ปัจจุบันมันไม่ใช่นะ เพราะกายนี้คือกรรมเก่า นะ กายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลายและทั้งไม่ใช่ของบุคคลเหล่าอื่นกรรมเก่าคือกายนี้ นะ นั้นสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเนี่ยมันท่องเที่ยวในสังสารมายืดยาวนานจริงไหมดีเลวมันสั่งสมมาอยู่ใน ตัวของมันเนี่ย ที่เรียกว่าอวิชชานุสัยเนี่ย นะ นั้นใครจะรู้ตรงนี้ ตัวเขาก็ไม่รู้หรอก ผู้เจ้าเท่านั้นที่ทราบ นะ นั้นจะบอกว่าเราไม่ได้ทำผิด ฆ่าคนมาตลอดกาลยาวนานใช่ไหม เป็นนักโทษประหารมาตลอดกาลยาวนานนะทั้งเป็นโจรฆ่าชาวบ้านโจรปล้นชาวบ้านโจรประพฤติผิดในกาม จนเลือดที่ไหลออกจากคอมากกว่าน้ำในมหาสมุทร บอกไม่ทำความผิดเหรอ ทุกคนมีหมดแหละ แต่จะออกได้หรือไม่ แก้ไขได้ในปัจจุบัน นะ นั้น พระศาสดาเนี่ยต้องการให้เราเนี่ยออกจากระบบนี้ไม่ใช่ไปวนคิดอยู่เอ๊ะฉันทำอะไรมาวนไม่จบ นะ มันก็จะวนอยู่นะปรุงแต่ง มันก็จะปรุงแต่งแล้วเวลาปรุงแต่งเนี่ยมันจะปรุงแต่งเราถูกหมดนะ
ใช่ค่ะใช่
โยมคิดดูความคิดที่เราคิดเนี่ยมันไม่เคยมีฉันผิดเนี่ยว่าฉันผิดยังมีแต่เองก็ผิดเองก็ผิด เองผิดตลอดเลย ข้าเนี่ยถูกนะ เนี่ย มันก็แปลกเนาะ
แต่เขาคิดว่าเมื่อไหร่ไอ้คนที่กระทำมันจะได้รับกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะคิดอยู่ตลอดเวลา
พระเจ้าตรัสอยู่ว่าถ้าเราคิดว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเชื่ออย่างนี้จริงๆนะพยาบาทจะละไป แต่เพราะเขายังเชื่อไม่จริง ถ้าเขาเชื่อจริงว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเอาก็กรรมมันก็จัดการมันเองนะคุณจะไปยุ่งอะไรกับมันนะ ใช่ไหม มันก็ไม่ต้องกังวลใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็ได้รับกรรมของเขาเอง ซึ่งเราจะไปจัดสรรให้กรรมนั้นมันเร็วขึ้นมันช้าลงมันก็ไม่ได้ เพราะเราไม่ได้มีอำนาจเหนือกรรม กรรมคืออะไรเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาแต่ละคนที่กำลังคิดนึกอ่ะโยมไปดึงความคิดก็ออกมาได้ไหมปุ๊บมีอำนาจเหนือไหมไม่ได้ไม่มี ใช่ไหม นั้น กรรมใครของใครของมันนะของสัตว์ผู้มีวิชา นะ ที่ยังหลงว่ามีตัวมีตนอยู่อย่างนี้นะ
ถ้าเราไปแก้แค้นเท่ากับเราไปทำกรรมเป็นกรรมของเราอีกด้วย
สร้างกรรมเพิ่มไง นะที่พระเจ้าตรัสในภิกขุกรุงโกสัมพี ผู้ใดยังเครียดแค้นว่าผู้นั้นได้ด่าเราได้ทำร้ายเราได้ขโมยของลักทรัพย์ของเรา เวรผู้นั้นเนี่ยย่อมระงับลงไปไม่ได้ นะ มันก็จะผูกเวรกันไปเรื่อยๆ พระเทวทัตจองเวรกับผู้เจ้า จองก็จองไปสิผู้เจ้าไม่จองด้วย ผู้เจ้าก็หมดแต่เทวทัตยังมีเห็นไหม เนี่ย แล้วมันอยู่ที่ใครจองเวรใครอ่ะ ใช่ไหมใครวางใครผูกใครตัด นะ คนตัดก็รอดไปนิพพาน คนผูกเวรก็เกิดต่อไปสิ อยากเกิดก็เกิดต่อไปสิ จะไปว่าอะไรอ่ะใช่ไหมอยากทุกข์ก็เกิดต่อ ใช่ไหม นั้นคนต้องเห็นประโยชน์ของการหลุดพ้น ประโยชน์ของการพ้นจากความแก่เจ็บตายเห็นโทษของการที่เราต้องมาเกิดแก่เจ็บตายต้องมามีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้ เกิดอีกก็มีอีก นี่เกิดเป็นมนุษย์ยังดีนะ มนุษย์กับมนุษย์ไม่ค่อยรู้ความคิดกันนะ โยมเกิดเป็นเทวดายิ่งหนักใช่ไหม ท้าวสักกะคิดแป๊บเดียว <laughs> เวปจิตติจ่อมาเลย รู้อีกกำลังคิดอะไร โยมคิดว่าเป็นเทวดาจะสบายจะหนีไปไหนอ่ะคิดอะไรมันก็รู้หมดอ่ะ <laughs> นะ ไม่ต้องหนีเลยเทวดาก็ทุกข์เหมือนกันนะเนี่ยนะ ไม่ง่ายหรอกอยู่ภพไหนก็ไม่ง่าย นะพระเจ้าบอกมีทุกข์ทั้งนั้นน่ะภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือจึงน่ารังเกียจเหมือนมูดคูดไง นะมูดคูดแม้นิดเดียวเปื้อนเราเช็ดไหมเช็ดล้างแล้วล้างอีกใช่ไหม นั่นน่ะภพเหมือนกันเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าภพก็ฉันนั้นแม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ โยมคิดปรุงอะไรมานิด น่ารังเกียจที่สุดเลย ดังนั้นไม่ใช่ว่าปรุงไม่ดีน่ารังเกียจปรุงดีก็น่ารังเกียจอีกนะเพราะมันคือภพ นี่เข้าใจหลักการนะ เพราะภพมันคือทั้งกุศลอกุศลหมดเลยนะ โยมบอกโอ้ยฉันไม่มีปรุงเลยอกุศลแต่ปรุงกุศลเพียบเลย นะ วันนั้นจะไปทำบุญที่นั่นที่นี่ เยอะแยะเลยนะสร้างประโยชน์ที่นั่นที่นี่สร้างภพทั้งนั้นนะ ก็ต้องวางอีก เพราะมันคือภวะตัณหา ความอยากในการสร้างภพภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิสังโยชน์อันเป็นไปเพื่อการได้ภพ เห็นนะ เนี่ยต้องเข้าใจภพอย่างละเอียด พอเข้าใจภพอย่างละเอียดเข้าใจชาติอย่างละเอียดนะ โยมจะไม่อยากคิดอะไรเลยคิดทำไม นะอยู่กับลมหายใจดีกว่า ใครคิดก็คิดไปใครอยากสร้างภพก็สร้างไป ใครอยากสร้างกรรมก็สร้างไปเดี๋ยวเขาก็ได้เอง ยมสะยังกลัวเลย นับภาษาอะไรใช่ไหม ไม่ใช่พวกเราจะกลัวอย่างเดียวนะยมสะอยู่ในนรกยังกลัวเลยใช่ไหม แล้วก็ปรารถนาว่าตายแล้วขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ ขอให้ได้เกิดทันพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลกเห็นนะ ขอให้ได้เข้าไปนั่งใกล้พระผู้มีพระภาค นะ ขอให้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมแก่เรา และขอให้เราเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว นะ ยมสะคิดอย่างนี้ ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้ความคิดของยมสะ ก็เลยมาบอกให้ภิกขุทั้งหลายฟังนี่ยมสะเนี่ยนั่งอยู่ในนรกเนี่ยคิดอย่างนี้ เห็นนะ ดังนั้นไม่ใช่ว่า เราอยากจะหลีกนรกอย่างเดียวนะยมสะก็ยังอยากหลีกนะ เนี่ย <coughs> ดังนั้นถึงบอกว่าอริยบุคคลเนี่ยจำเป็น เร่งด่วนเลยล่ะ เพราะไม่รู้ว่าความตายจะมีแก่เราไหมแม้วันพรุ่งนี้ ใช่ไหม